ออสตินทำอะไรครับ ระวังโดนน้องนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้น
Okay.
crab apple หน้าโรงเรียน
You trick me.
ใกล้ๆที่อยู่ของเรา
Not her.
เรามาดูว่ามันแก่หรือยังนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมดู เรารอประมาณสี่เดือนแล้วเนี่ย ลองดูซิ ลองชิมต้นนี้ดิ ต้นแรก ออสติน ลองลองชิมดู อืม เปรี้ยวๆฝาดๆ น่าจะยังไม่แก่จัด
Home tree.
แก่แล้วแหละ แต่ยังไม่แก่จัด น่าอาทิตย์หน้าน่าจะโอเคละ เอาตำส้มตำน่าจะอร่อย
My home tree, my home tree.
เยอะมากเลยค่ะ ดกมากต้นนี้ ดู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 ความดก ดูความดก ดูความดก
Base,
อืม เต็มต้นเลยดกมากๆ
boss.
ดู โอ้โห น้องเป็นอะไรคะ
I win, I win.
ดูสิ เต็มต้นเลยลูกเริ่มแดงแล้ว
Rock, paper, scissors.
เนี่ย
Oh, he wins.
เยอะมาก เลยต้นนี้
Get it.
ดูดูดู
Do it, do it, Amber.
แต่ว่าลูกจะไม่ใหญ่เท่าต้นนู้น เดี๋ยวเราไปไปดูต้นนู้นกันเดี๋ยว
Hmm.
ดูนะคะ อันนี้เก็บตกของต้นนี้ไปก่อน นี่ดู อันนี้ลูกใหญ่สุดละ ของต้นนี้
Oh,
ต้นที่สองก็มีประปราย ไม่ดก ลูกตอนนี้ยังเป็นสีเขียวมากกว่าอีกต้นหนึ่ง น่าจะใช้เวลานานกว่าในการที่จะพร้อมที่จะกินนะคะ ดูดูลูกนี้เห็นไหม เดี๋ยวเด็ดมาเปรียบเทียบขนาดให้ดู ดู ต้นแรก
I will move them.
จะแดงกว่า และลูกเล็กกว่า ต้นที่สองจะเขียวกว่า แล้วก็แต่ลูกใหญ่กว่า ทั้งที่มันปลูกอยู่ใกล้กัน มันก็ขนาดไม่เท่ากัน หรือว่าจะเป็นคนละสายพันธุ์ก็ไม่น่าจะใช่
Yeah!
ดูดิ ต้นนี้ไม่ค่อยมีเห็นไหม ตามกิ่งตามอะไรไม่มีแล้วดู มีปะประปราย ประปราย ไม่เยอะ มีประปรายดูตรงนี้เยอะหน่อย อ่ะ ลูกนี้ลูกใหญ่ลองเก็บมาดูซิ เอาหลุดมาสองลูกเลย โอเค เดี๋ยวไปดูต้น ต้นนี้ที่ลูกดกแต่ลูกเล็ก ดูความดกอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ความดกอีกรอบหนึ่ง มีทุกกิ่ง เยอะมากๆ ดู
I was showing some.
แสงไม่ ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าทุ่มหนึ่งแล้ว
I was showing the apple.
โอเค ก็หนูก็ทำให้น้องดูอ่ะ หนูโชว์ หนูโยนแอปเปิลอ่ะ น้องก็ทำตามสิครับ มาดูความดก มาดูความดกของต้นแรกอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูสิ เต็มเลย โอ้โห เพียบ แต่ลูกไม่ใหญ่ค่ะ ลูกไม่ใหญ่ แอมเบอร์มาดู มาดูตรงนี้นะคะ เร็ว ไปไหนคะ เห็นไหม ลูกไม่ใหญ่แต่ว่าดกมากๆ โอเค อ่ะ ดูขนาดกัน เห็นไหม ต้นที่สองลูกจะใหญ่มาก สามลูกที่ใหญ่ๆ คือต้นที่สอง แล้วก็ ต้นแรกจะลูกเล็ก แอมเบอร์ไปไหนคะ แอมเบอร์ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันแก่พร้อมตำส้มตำหรือยัง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปตามลูกก่อน